สิกมาตระตายเสตบัตระอิตยา แม่ออกทั้งหลาย ถ้าอยากถูกหวยเด้อเพิ่นให้567ซื้อหวยใหญ่เด้อ567บนข้างล่าง04 48 96 97ก็ได้ เด้อ ถ้าถูก567 3ตัวตรงมาเฮ็ดบุญให้เพิ่นเด้อ นี่ชื่อของเพิ่น เพิ่นเห็นไหม อันแม่ตะเคียนทองบอกเพิ่นแน่
แม่หยาดฟ้า
แม่หยาดฟ้าบอก
แม่ฟ้าหยาด
แม่ฟ้าหยาด แม่ฟ้าหยาด ผู้ใดถูกหวย567เพิ่นอยากได้ไอ้ชุดไทย7สี ผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็มาเฮ็ดบุญอยู่วัดเพิ่นเด้อวัดหยังล่ะหลวงพ่อ
จ้ะ
ฮะ
วัดเราหก
วัดเราหก
วั
วัดบ้านเราหก
ดบ้านเหลาคุก
วัดโพไอ้นี่วัดโพอยู่หลังตลาด
วงสวงบ่ วงสวง ปู่ก็ว่าซาจะสวยมันลงส่งมันนี่มันพระใหญ่สู เด้อ567ผู้ใดถูกมาเฮ็ดวัดยังอีกล่ะจำบ่ได้แล้วเห็นบ่
เราหก
เหลาวก อยู่วงสวง
วงสวน
ส่งวันที่29ส่งวันที่29เด้อสู ท่านแม่อยากได้สุดไทย7สุดอยากให้มาเฮ็ดบุญอยู่นี่นำเด้อสากเรมติสินันตาลูเดกรปะเจรวยรวย